อยู่หน้าจอคอมและหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยเป็นเวลานานมากกว่า 8 ชั่วโมงเลยค่ะ ดวงตาก็คือมีอาการตาแห้ง ตาล้า ปวดตา แล้วก็มีอาการเคืองตานะคะ สวัสดีค่ะ ปาปริชาตุบสันเทีย ปัจจุบันทำอาชีพธุรกิจขายสินค้าออนไลน์นะคะ โดยปกติงานที่ทำเนี่ยจะต้องใช้ดวงตาในการอยู่หน้าจอคอมและหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยเป็นเวลานานมากกว่า 8 ชั่วโมงเลยค่ะทำให้เจอปัญหาดวงตาก็คือมีอาการตาแห้ง ตาล้า ปวดตา แล้วก็มีอาการเคืองตานะคะ บางทีที่เป็นมากๆเนี่ยก็จะถึงขั้นปวดหัว แล้วก็ปวดกระบอกตาเลยค่ะ ก็จะทำให้ เป็นอุปสรรคในการทำงานมากนะคะ เวลาทำงานอยู่เนี่ยเราจะต้องละสายตาจากการทำงานทำให้การทำงานของเราไม่ต่อเนื่องค่ะ ตรงนี้ก็เป็นปัญหามากๆเลยค่ะ ต่อมาได้มาเจอกับตัว ITA นะคะ ได้ทานแล้วรู้สึกว่าอาการต่างๆดีขึ้นค่ะ อาการเคืองตาก็จะลดลงค่ะ แล้วก็ไม่มีในเรื่องของปวดตาหรือว่าปวดหัวระหว่างวันทำให้การทำงานของเราราบรื่นมากค่ะ ก็อยากจะฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่าพนักงานออฟฟิศแม้กระทั่งครูอาจารย์หรือว่านักเรียนนักศึกษานะคะ ที่จะต้องใช้ดวงตาในการทำงานในแต่ละวันมากๆนะคะ แล้วเจอปัญหาตรงนี้นะคะ อยากแนะนำให้ลองทานตัว ITA ค่ะ รับรองว่าปัญหาตรงนี้ก็จะไม่มารบกวนในการใช้ชีวิตประจำวันเลยค่ะ